สวัสดีครับวันนี้ชบารถบ้านเราพามาซื้อ Toyota 3ห่วงปี 1995 นะครับผม <coughs> มาอีกหนึ่งคันนะ แต่คันนี้ต้องเดี๋ยวผมต้องขอไปเก็บงานก่อน สียังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่บางจุดนะ แล้วก็ มือเปิดประตู นอกนั้นช่วงล่างแอร์เย็นโอเคหมดเนาะ เดี๋ยวผมขอไปเก็บงานบางจุดแล้วเดี๋ยวเราจะมาตั้งขายคันนี้ติดแก๊ส LPG ลงเล่มแล้วนะครับ ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิม ใครกำลังมองหารถติดแก๊ส แบบราคาประหยัด เดี๋ยวสนใจทักมาได้ เรากำลังลองขับอยู่นะจากลูกค้าซื้อมาแถวลาดกระบังเดี๋ยวจะลองขับไปปู่เจ้า ว่ารถเป็นยังไงบ้าง ความร้อนขึ้นไหมช่วงล่างเป็นยังไง เราจะถือโอกาสนี้ฮะ ลองรถไปในตัวเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สมรรถนะจะเป็นยังไง คันนี้ทรงดีนะครับมีแม็กมี มีเบาะแต่งตัวนอกมานะ ใส่แม็กจัดทรงมาสวยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมลองทดลองวิ่งให้ดูเนาะว่าเป็นยังไง ครับวันนี้เราจะมาพามาชม Toyota Corolla 3ห่วงนะครับ เราเพิ่งได้มาวันนี้ เรามาดูภายในก่อน คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะเบวินญี่ปุ่นนะ เบาะผ้านะครับ แล้วก็ด้านหลัง ได้ ด้านหลังถ่ายเดี๋ยวถ่ายด้านนู้น ภายใน เบาะหลังเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะเบาะเดิม ไม่มีฉีกขาดนะครับคอนโซลหน้าก็ปกติ เพดานก็ ปกตินะครับไม่มีริ้วรอย หรือว่ารอยแตก แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1,600 นะครับ เครื่องยนต์เดิม ติดแก๊ส LPG หัวฉีด
อยู่ไหน อยู่ไหน ไหนตุ๊กตามันทำไม
เดี๋ยวไปดู ด้านหลังนะมีถังแก๊ส LPG ติดมายังใช้งานได้อยู่นะ เป็นติดแก๊สลงเล่มนะครับ คันนี้เดี๋ยวเราขายตามสภาพ น่าจะ ราคาไม่แรงมาก ภาษีขาดต่ออยู่ครับ ปี 64 ถ้าขายตอนนี้เลยตามสภาพเลย ไม่ได้ทำอะไร ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาท
ไปไหน
ล้อเป็นล้อแม็กแต่งมานะ แต่งซิ่ง
จักปะเนี่ยใคร
กินหมากระทะหน่อย
ใครมานี่อย่าพึ่ง
ใช่แล้วเป็นสลิปคาร์บอนด้วย
สีมีด่างเป็นบางจุดนะครับ
เขานับ
8,000
เขานับแต่เงินเดือนอะเงินเดือนมันเท่าไหร่อ่ะเขาไม่นับรวมโออ่ะพวกเนี้ย
สีด่างเป็นบางจุด
ใช่นับหาเงินเดือนอย่างเดียวไม่นับโอ
ก็ตกถ้าไม่นับโต
ฝาเปิดประตู
แต่ว่าเป็นสลิปคาร์บอนก็จบแล้ว
ตก 5,000เนี่ย
หลัง ชำรุด
เดือนนี่เดือนนี่ไม่เอาวิกดิ
เดือนละหมื่นนะ
ไม่ใช่9,000
ใช่ โอเคอย่างน้อยเขาต้องดูโอ
คันนี้นะครับผมขายตามสภาพเนาะ
หน่อยแหละเฮ้ย
ตอนนี้นะ
นี่เห็นเหรอ
จะตั้งราคาอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาท เดี๋ยวรอรับชมแล้วกันนะครับ ถ้าใครต้องการในราคา 30,000 กว่าบาททักเข้ามาได้เลย เอาไปทำงานเก็บงานต่อ
ไปตัดผมด้วยหน่อย
เออผมจะตัดผมยังไม่ได้ตัดเลย
รถสภาพดีสวยนะ ช่วงล่างขับดีนะ แน่นไม่ดังกุกกัก ช่วงล่างโอเคเลย โอเคครับผม เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับผม
เขาไหน